สวัสดีจ้า วันนี้ช่อง Freestyle by ken จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการผสมไม่ติดในโคมาฝากกัน ไม่ว่าจะเป็นการผสมเทียม หรือการผสมโดยใช้พ่อพันธุ์ เรามีคำตอบให้ในคลิปนี้เลยจ้า เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวหลายท่าน คงมีคำถามหลายครั้งในใจว่า ทำไมแม่โคที่ท่านเลี้ยงมีอาการเป็นสัด แต่เมื่อผสมไปแล้ว ทำไมผสมไม่ติดสักที วันนี้เราจะมาฟังสาเหตุการผสมไม่ติด และวิธีแก้ปัญหาการผสมไม่ติดไปพร้อมๆกันเลยจ้า ปัญหาการผสมไม่ติด เป็นปัญหาที่สำคัญในโค ซึ่งอาจมีสาเหตุหลักมาจากดังนี้ หนึ่ง อายุแม่โค แม่โคที่มีอายุมาก การผสมติดจะลดลงตามธรรมชาติ ดังนั้นไม่ควรใช้แม่โคที่อายุแก่เกินไป ในช่วงอายุที่เหมาะสมอาจจะประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง ถึง ห้า ปี สอง อาหาร โคที่ขาดสารอาหารทำให้คุณภาพน้ำเชื้อไม่ดี เป็นสัดไม่ตรงรอบ และระบบสืบพันธุ์ผิดปกติ สาม ไข่ไม่ตก ในโคบางตัวอาจพบปัญหานี้ทั้งๆที่แสดงอาการเป็นสัดตามปกติ จึงทำให้ผสมไม่ติด สี่ ความเครียด อาจเกิดจากความร้อน อุณหภูมิในโรงเรือนที่สูง และการจัดการที่ไม่ดี ห้า มีความผิดปกติของอวัยวะสืบพันธุ์ อาจเกิดจากอวัยวะสืบพันธุ์ที่มีการตีบตัน หรือมีการติดเชื้อ และข้อ หก เชื้ออสุจิที่ใช้ผสมมีปัญหา หากใช้การผสมเทียม อาจเกิดจากคุณภาพน้ำเชื้อไม่ดี หรือหากใช้พ่อโคผสมตามธรรมชาติ ควรพิจารณาถึงสุขภาพของพ่อโค และควรได้รับการตรวจน้ำเชื้อ ดังนั้น การแก้ปัญหาการผสมไม่ติดในโค จึงต้องเริ่มต้นตั้งแต่การให้อาหาร เพื่อให้โคได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน คือให้อาหารข้น ร่วมกับอาหารหยาบ ในสัดส่วนที่เหมาะสม มีการจัดการฟาร์มที่ดีเพื่อไม่ให้โคเครียด ทำให้อากาศในฟาร์มหรืออากาศในคอกปลอดโปร่งโล่งสบาย และไม่มีที่อับชื้น โคควรได้รับวิตามินและแร่ธาตุในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ ซึ่งแร่ธาตุและวิตามินที่สำคัญต่อระบบสืบพันธุ์ คือซีลีเนียมและวิตามินอี โดยซีลีเนียมเป็นส่วนประกอบของกลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดต ซึ่งช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ และวิตามินอีช่วยป้องกันเนื้อเยื่อถูกทำลาย ดังนั้น ประโยชน์ของการเสริมซีลีเนียมร่วมกับวิตามินอีมีดังนี้ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสืบพันธุ์ได้ดี ช่วยให้เซลล์อสุจิแข็งแรง ป้องกันเซลล์อสุจิถูกทำลาย เพิ่มอัตราการผสมติด การกลับสัตว์ตรงรอบ ช่วยเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพ